สบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดีหมดทุกคนเด้อ พบพ้อกับแม่พันธุ์ แม่พันธุ์ทำกินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่พันธุ์เนาะก็มาแต่ปากซองเนาะ ลูกชายผู้อยู่เรือนน่ะโทรไปว่าแม่เพิ่นมาขายเห็ดเจ้าสิเอาอยู่บ่ แม่ก็อยู่ตลาดเอาลูกเอาเอาว่ะ เห็ดบานเด้เพิ่นว่าบานก็เอาแม่อยาก ได้ลูกชายก็ได้ซื้อไปให้พี่น้อง ซื้อมาให้แม่พันธุ์สองถุง ถุงละ50 บาท มาเบิ่งนำกันว่าเห็ดหน้าตาเห็ดที่ลูกชายมิงซื้อมาให้แม่นี่ มันสิบานขนาดใดพี่น้องถุงละ50 บาทเพิ่นว่า มาเบิ่งนำกัน เห็ดพี่น้องเอ้ยเห็ด <laughs> เห็ดอยู่บ่ได้กิน กินเห็ดบานนี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็ยังบ่ทันได้เฒ่าดอก แต่ว่าเพิ่นบานแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดกะ กะละมังหนึ่งได้หนึ่งกะละมัง มูลค่า100 บาทจ้าเพิ่นว่า ผู้ที่สิหม้อหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยหลายเติบแล้วนี่ ก็บ่น้อยปานใดเดะกะชามบักใหญ่หนึ่งก็พอซื้ออยู่เนาะ เพื่อเพิ่นสิหาเจอเพื่อเพิ่นสิเลาะป่า100 บาทนี่ก็ถือว่าพอซื้อคุ้มเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อมาเด้อไผอยากกินแกงเห็ดเด้อแม่พันธุ์เด้อแม่พันธุ์สิแกงเห็ดเด้อมื้อแลงนี่ ทำเมนูแกงเห็ดกินกัน เห็นเห็ดแล้วคิดถึงสมัยแต่ก่อนพี่น้องเอ้ยเห็ดน่ะ แม่พันธุ์ประมาณ10 12 13 ปี ตอนน่ะ ไปนาจนได้หาบมาความหลายของเพิ่นพี่น้อง หลายเห็ดน่ะบ่มีไผซื้อไผขายเลยเห็ดน่ะ หลายคักหลายแน่ หลายจนกินบ่หวั่นบ่ไหวมาเด้อพี่น้องมาล้างเห็ดซอยแม่พันธุ์บัดนี้ สิได้ตัดตีนเพิ่นถิ้มซะก่อนเห็ดก็บานบานเด้อพี่น้องเนาะ หนึ่งกะละมัง เห็ดหนึ่งกะละมังพี่น้องเอ้ย ปริมาณเห็ด <laughs> หลายเติบอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แม่พันธุ์ก็สิได้สอบเห็ดก็ได้บัดนี้เด้อเห็ดเด้อ มาเด้อไผอยากกินแกงเห็ด น่าสิเป็นงวดสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยเห็ดก็ดอกน้อย ดอกใหญ่ๆก็หมดรุ่นไปแล้ว พันตัดถิ้มไปเลย ตัวดินติดโคนติดนี่ ดอกบานก็ดีคือกันเด้อหนีบไปเลยหนีบออกไปเลยตัวเพิ่นรากเพิ่นนะพี่น้องเนาะ มันสิ สำบายกว่าดอกจูมอยู่เพิ่นสิขูดดอกจูมน่ะ อันนี้ ขูดบ่ไหวดอกน้อย เฮ็ดดอกน้อยๆ แกงใส่ผักติ้ว ผักนางตู่ ฮ้อนๆ ก็ซดแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ ไผอยากมากินนำแม่พันเด้อ ผู้ซื้อแม่น <laughs> ลูกชายมิงพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยู่เฮือน แม่พันไปตลาดปากซ่องมื้อเช้านี้ เพื่อสิมาฮอดบ้านก็ โอ้ย ใช้เวลาเหิง ทางบ่ดีพี่น้องเอ้ย หน้าฝนล่ะ ถนนหนทางก็บ่ค่อยดีเนาะ บ้านเฮาเนาะ เป็นคุ้มเป็นแอ่ง ปวดหมดกะโต เพื่อสิมาฮอดบ้านกะ ทางบ่ดีแฮง เพื่อสินี่หมดกะละมังหนึ่งนี่บ่ธรรมดาเด้นี่ เดี๋ยวก็สิไปแช่น้ำ มันสิล้างง่ายดอกพี่น้อง มันสิยากแต่ตอนนี้แหละ สิช้าแน่ ใช้กลางไก่ ไก่มีประโยชน์เนาะ สมัยแต่กี้น่ะหลายได้เห็ดนี่นะ หลายอีหลีนี่ กินบ่หวั่นบ่ไหว เห็ดหยังก็หลายพี่น้องเอ้ย สมัยแต่ก่อน อัน เห็ดละโงก เห็ดอิหยังมีหมด ปูปลานาน้ำหลาย คุมื้อนี้มันอึดอิหยังก็ เพิ่นก็เบิกไปนำเนาะ ตามไร่ตามนาตามป่านี่ล่ะ มันก็เลยสิอึดบ่อนหาแหน่ บ่อนที่เห็ดออกเพิ่นก็เบิกไปไร่นานำแหน่ แม่พันก็บ่ได้ถ่ายคลิปตลาดพี่น้อง วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะ เพราะว่าบ่ได้ไปขาย ฝนก็ตกพอดีเลย ก็เลยหยุดซะ เอาบุญแล้วใหม่ๆ เนาะ ย้านแบบบ่มีคนไปในตลาดก็ปานนั้น เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกัน <laughs> ขอบคุณเด้อทุกท่านเด้อที่มาชมคลิปแม่พันเด้อ แม่พันก็เว้าอาจสิบ่ม่วนปานใดแหละเนาะ ก็เป็นคนที่มักเว้าอยู่ มักลมพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบพระคุณทุกๆ กำลังใจเนาะ ที่ให้กำลังใจ ที่สนับสนุน เว้าล่ะ บางทีคำพูดคำจาของคนเฮานี่เนาะ มันก็บ่สามารถแปลเป็นเงินเป็นทองได้ดอก แต่เว้าออกมาแล้วคนฟังหรือผู้อ่านนี่เกิดความดีใจภูมิใจได้ ตื้นตันใจในคำอันที่เพิ่นกล่าวมาเนาะ ให้กำลังใจเฮาแนวนี้นะ มันก็คือแรงใจอันยิ่งใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณทุกๆ ท่านที่ให้กำลังใจ ที่คอมเมนต์เข้ามาหาแม่พันตลอดเลย ขอขอบพระคุณทุกๆ คนเด้อ แม่พันก็สิถ่ายไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ถึงจะค่อยๆไปก็อย่ามัน เฮาก็บ่ว่าอยากก้าวกระโดดไปดอก ค่อยๆเรียนรู้ไปนำ เฮาก็ยังบ่เก่งเนาะ เฮ็ดใหม่ก็คือนักเรียนนี่แหละเนาะ ก็ต้องเริ่มจาก ป.1 ป.2 ไป เพื่อสิได้เรียนขึ้นห้องใหญ่ๆ ก็นี่ก็คือกัน ค่อยหาประสบการณ์ไปนำเนาะ ก็ขอขอบคุณ ถ้าบ่มีผู้เบิ่งก็คือสิไปบ่ฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> แม่พันก็สิสู้ สู้ บ่ชนะก็สู้เนาะพี่น้องเนาะ สู้กับตัวเองนี่แหละ <laughs> บ่สู้กับไผดอก ดอกจูมเด้อ ตัวนี้เด้อ ดอกจูม ช่วงนี้ก็ลูกชายก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปปานใด ทำงานนำพ่อพี่น้องเอ้ย มีหยังทำก็ทำแหละ ตามบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ น้อยเฮ็ดกะ แม่พันก็อยากไปหาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นบ่อยากไปหาเห็ดนี่ มันม่วนได๋ หาเห็ดน่ะ มันแซ่บกว่าแกงอีก หาเห็ดน่ะ มันม่วน เวลาซื้อเห็ดแกงนี่มันสิบ่ได้ความรู้สึก แต่เวลาเห็ดที่เฮาไปหามาแล้วเฮามาแกง โอ้ มันคัก มันแซ่บกว่ากัน มีเพิ่นก็ไปหาอยู่แซวๆ เดี๋ยวถ้าวันใดแม่พันอดบ่ได้ แม่พันก็สิไปหาคือกันเนาะ ขายมันใส่เด้ ได้หยังเนาะ น้ำมันบ่ โอ้ น้ำมันรถจักรบ่ มีอยู่ เดี๋ยวข้อยเอาให้เด้อ แป๊บนึงเด้อ พันไปขายเครื่องแป๊บนึงเด้อ ล้างเห็ดต่อเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเอาตัดขี้ดินออกไปจากเห็ดเรียบร้อยแล้ว แม่พันก็สิมาล้าง ทำความสะอาดอย่างดีนะพี่น้องเนาะ ล้างจักสี่ห้าน้ำนี่เป็นไงแท้ มันจั่งบ่หัด เวลากินจั่งแซ่บๆ มาเด้อ ไผอยากกินแกงเห็ด โอ้ มื้อนี้พี่น้อง แม่พันก็เฮ็ดจนมุ่นเห็ดกะ เห็ดบานเนาะ เพิ่นสิมุ่นง่าย สะออนเห็ดเด้เนาะ สะออนเห็ด สะออนเห็ด บานก็ยังบ่ทันได้เฒ่าดอกพี่น้อง มันกินแซ่บอยู่ส่ำนี้ โอเคอยู่ นี่คือเห็ดโคนบ่ เห็ดโคนเนี่ยเนาะ ภาษาไทยเนาะ เมืองลาวเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าเบิ่งแม่พันแกงอีกรอบหนึ่งพี่น้อง พอแกงเสร็จนี่ก็สิให้ลูกชายไปส่งให้พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่พี่น้อง รอชมต่ออีกพี่น้อง ล้างเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ถ้าแกงอย่างเดียว แม่พันธุ์สิแกงสองแนวมื้อนี้ หน่อไม้ไล่พี่น้องเอ้ย อยากแกงหน่อไม้ไล่ สิแกงใส่จิหล่อ หน่อไม้ไล่กับจิหล่อพี่น้อง มาเด้อ แม่พันธุ์สิทำอาหารแลงก่อนเด้อ ถ้ามากินนำกันเด้อทุกคน แกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้กันเด้อ โอ้ย อายขึ้นพี่น้องเอ้ย มันฮ้อนแฮง แกงหน่อไม้ใส่จิหล่อ หน้าตา เด้อ มาเด้อ ไผอยากนำแม่พันธุ์มาเด้อ ใส่ผักกะแยงใหม่ๆ เก็บสดๆ จากนาเลย จากหลังบ้านพี่น้อง แม่พันธุ์ปลูกไว้ผักกะแยงจ้ะ ตัวนี้เรียบร้อย ต่อด้วยแกงเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามาซีมนำกัน แกงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่คือแกงเห็ดปวกเด้อ เห็ดปวกน้อยพี่น้อง โอ้ย แต่มันฮ้อนเนาะ อายขึ้น ควันขึ้น แม่พันธุ์ก็สิได้บรรเลงต่อแกง หนูส่งแม่ใหญ่ ให้ลูกชายไปส่งให้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวมาชิมนำกัน พี่น้อง เสร็จสิ้นแล้ว แกงหน่อไม้ แกงเห็ด แต่ว่ากินสองแม่ลูกเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเขากินเรียบร้อยหมดแล้ว ป้าตองกับลูกชายก็ เอาน้องใหม่ลงมือ กินกับลูกสาว <laughs> กินสองคนแม่ลูก อาหารแลงมาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำน้องใหม่เด้อ เอาน้องใหม่ บรรเลงดูน้องใหม่
ข้าวมันฮ้อน
ข้าวฮ้อน <laughs> ข้าวฮ้อนบ่ลูกบ่ ข้าวฮ้อนแฮงบ่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ อื้อหือ เป็นจั่งใด แซ่บหลายบ่ แซ่บบ่แกงเห็ดอะ แซ่บ น้องใหม่ว่า มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวแลงนำน้องใหม่เด้อ ทุกท่านเด้อ ขอขอบใจเด้อ ที่คันผู้ใดเข้ามาชมคลิปนี้ แม่พันธุ์ก็ขอขอบใจล่วงหน้าเด้อ แม่พันธุ์ก็จะได้จบคลิปเพียงเท่านี้ มากินข้าวแลงนำกันเด้อทุกคนเด้อ แม่พันธุ์ขอกล่าวคำว่า สบายดี ขอขอบใจหลายๆ สบายดี